สวัสดีครับ สมชายไร่แสนสุขนะครับ วันนี้ก็ตรงวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ต้นกล้าเราก็เพาะไว้ตั้งแต่ 23 25 นะเราเพาะ 2 ครั้งนะครับ คือ 25 กับ 23 กับ 25 ตุลานะครับ วันนี้ก็วันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ เรามาปลูกกันนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็บริเวณบ้านหินโคนนะครับ ตำบลสะแกซำ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แต่คนที่มาปลูกนี้อยู่บ้านหนองปือ ตำบลสวายจีก อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็มาดูการปลูกแตงโมของเรานะครับ คุณยายๆมาอีกแล้ววันนี้นะครับ มีแต่คุณยายๆชุดเดิมนะครับ เราเอาคุณยายมาประจำนะครับ ปลูกที่ไรก็เรียกคุณยายมาปลูกนะครับ ปลูกที่ไรลูกใหญ่ๆนะครับ
หวานด้วย
หวานด้วยนะครับ เห็นไหมคุณยายบอกว่าหวานด้วย
หวานลูกใหญ่ กรอบ อร่อย กรอบ หวานกรอบ เปลือกบาง แดงแจ๊ดแดงเจ๋เลย
ยายว่าเปลือกบางแดง <laughs> เนื้อแดง
ยายอายุตั้ง 80 แล้ว ยายยังหลังกงๆ ยายยังมาเลยลูกเอ้ย
เห็นไหม
แตงโมก็หวาน
เห็นไหม <laughs> นี่นะครับ ดูการปลูกแตงโมของไร่แสนสุขนะครับ ก็ปลูกไม่ใช้พยางคุมนะครับ แล้วก็จะใช้สายน้ำหยดแต่ไม่ได้ใช้พยางคุมนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้พยางคุมก็จะเปลืองงบประมาณนะครับ เราถึงไม่ใช้พยางคุมนะครับ ก่อนจะปลูกทุกครั้งนะครับ ให้ใส่ปุ๋ยรองพื้นก่อนนะครับ ก่อนที่จะปลูกนะครับ ก็ติดตามดูคลิปของเราที่เราเนี่ยบอกวิธีการทำนะครับ วิธีการทำยังไงแบบไหนนะครับ แล้วก็ได้บอกไปในคลิปแล้วนะครับ วิธีการทำดินด้วยนะครับ เราทำดินยังไงนะครับ เราทำดินเองนะครับ เพราะว่าประหยัดต้นทุนนะครับ
เก็บเรื่องน้ำมันครับ
ประหยัดต้นทุน
ค่าแรงคนปลูก
ตอนนี้ก็อาจจะปลูกยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าฝนมันตกตั้งแต่ทำดินมานะครับ ฝนมันตกก็ทำให้ดินมันแน่นนะครับ ก็เลยอาจจะปลูกยากไปนิดหนึ่งนะครับ ปีนี้ก็ปลูกแบบลำบากนิดนึง
แต่ลูกใหญ่ดี
นะครับ แต่ช่วงนี้ก็เหมาะในการปลูกแตงโมนะครับ เพราะว่าถ้าใครทำได้ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ราคานะครับ ช่วงนี้เพราะว่าแตงโมคนปลูกน้อยนะครับ เราได้พื้นที่ก่อนแล้วก็ปลูกก่อนนะครับ ส่วนมากคนเขาจะปลูกเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับเขาจะเริ่มปลูกกันนะครับ พอเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็จะไถ ปรับพื้นที่ปลูกแตงโมช่วงนั้นก็จะทำให้แตงโมออกเยอะนะครับ แต่ช่วงนี้ก็จะทำให้แตงโมออกน้อย เพราะคนไม่มีที่ปลูกนะครับ ตรงไหนที่ถึงสูงเขาถึงปลูกกันนะครับ ตรงไหนที่ไร่ที่นาก็ต้องรอเกี่ยวข้าวก่อนนะครับ พื้นที่ตรงนู้นเราปลูกไปแล้วนะครับ ทางนู้นปลูกไปแล้ว ปลูกแต่เมื่อเช้านะครับ นี่ก็ตอนบ่ายจะเข้าบ่าย 2แล้วนะครับ คุณยายเขาก็เร่งเอาให้เสร็จจะได้เสร็จแต่วันกลับบ้านแต่วันก็เอาจนหลังขดหลังงอเหมือนกัน <laughs>
คน
ยายนี่ปลูกเร็วนะครับ มีแต่คุณยายๆนะครับ มีแต่หลักอย่างน้อย 60อย่างน้อยนะครับ สุดๆแล้ว นอกนั้นมีแต่หลัก 60ขึ้น
อย่างน้อย 62ค่ะ
มีใครนะ 62
โอ้ 60 70แล้ว
เออ นี่ 60 70นะครับ แต่รุ่นนั้นนะครับ <laughs> ยังไหวแรงยังดีนะครับ คุณยายยายยังแรงยังดีอยู่นะครับ
62อยู่เนาะ
ปีนี้ฝนยังไม่หนาวเลยนะครับนี่ แต่รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันแรกที่มีลมหนาวเหมือนจะพัดผ่านเข้ามานะครับ เมื่อวานก็ยังฝนตกอยู่นะครับ วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ วันนี้มันมีลมหนาวเข้ามาสงสัยฝนจะหมดแล้วนะครับ แต่ก็ไม่แน่ อาจจะมาอีกก็ได้ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ช่วงนี้ยังไงแตงโมเราไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ช่วงฤดูฝนนะครับ แต่ถ้าช่วงฤดูฝนที่ตกบ่อยๆก็งวดที่แล้วแตงโมก็เสียหายไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ ต้นกล้าของเรานะครับ นี่ก็ได้ประมาณ ต้นนี้ได้ประมาณ8วันนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ได้ประมาณใบแรกนะครับ ไอ้ต้นเมื่อเช้าปลูกนี่ก็ประมาณ10วันนะครับ เมื่อเช้าปลูกฝั่งทางนู้นนะครับ ที่เห็นขาวๆนู่นนะครับ นั้นต้นกล้าได้10วัน แต่ที่กำลังปลูกกันอยู่นี้ต้นกล้าได้8วัน แตงโมของเราจะเป็นแตงโมกินรีนะครับ กินรีนะครับ เราใช้พันธุ์ของตะวันต้นกล้านะครับ เราจะใช้ประจำนะครับ เพราะว่าแตงโมตะวันต้นกล้านี้กินอร่อยนะครับ กินอร่อยรสชาติดีเปลือกบางนะครับ เราจะปลูกประจำขายดีนะครับ รุ่นของตะวันต้นกล้าเป็นกินรีนะครับ แต่ปีนี้เราไม่ได้ลงตอร์ปิโดนะครับ ปีนี้เพราะว่าเราไปซื้อตอร์ปิโดมันหมดนะครับ เราก็เลยเอาแต่กินรีมาอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า
ตอร์ปิโดเปลือกหนา
นะครับ
กินไม่อร่อย
เห็นไหมครับ คุณยายก็มีแต่คุณยายฝีมือทั้งนั้นนะครับ ในการปลูก เพื่อนๆติดตามช่องของเรานะครับ เราก็เริ่มเปิดสูตรแล้วนะครับ เราจะเริ่มเปิดสูตร บอกวิธีการทำฮอร์โมนอย่างละเอียดนะครับ แต่เรายังไม่ได้ทำนะครับ พอเราปลูกแตงโมเสร็จปุ๊บเราก็จะทำฮอร์โมน
เอาว่าเปิดสูตรว่าเปิดสูตรใครวะ
เราจะเปิดสูตรบอกสูตรให้นะครับ เพราะเราอยากให้เพื่อนๆเอาไปแนวทางนะครับ เปิดตูด <laughs> ไม่ใช่เปิดตูดนะ เปิดสูตร <laughs> ยายแกอาจจะแกธรรมดานะคนแก่แล้วนะก็ธรรมดาก็ต้องหูแว่วมั่ง
เองนะโอ้
ไอ้ที่จะเปิดตูดเปิดตูด
เปิดตูด
<laughs>
ใครวะ
นี่นะครับ ต้นกล้าของเรา
โอ้ยแต่เสิร์ชใหญ่เลย
ดูต้นกล้าของเรานะครับ ต้นกล้าของเรานี้งามนะครับ แต่ ช่วงที่เราปลูกนะครับ ช่วงที่เราเพาะไว้ แดดไม่ค่อยมีนะครับ อากาศมันร่ม ไม่ค่อยมีแดดก็เลยทำให้ต้นมันยืดมันยาวนะครับ ก็ อาจจะต้นไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าต้นแตงไม่ได้ถูกแสงแดดนะครับ แต่ถ้าต้นแตงถ้าแดดดีอะไรดีนะครับ ต้นถึงเขาไม่ยาว แต่ต้นเขาจะแข็งแรงนะครับ
นี่เอานี่ก็ได้
เราถึง ให้ใช้ต้น อยากให้แบบในแสงแดดถ้าแดดดีๆยิ่งดีนะครับ อย่าไปเวลาเราเพาะต้นกล้าก็อย่าเอาไว้ในร่มไม้หรืออะไรไม่ต้องเอาไว้นะครับ เอาไว้ในที่กลางแจ้งเลยนะครับ ไม่มีร่มเงานะครับ
เปิดใจ
ก็จะทำให้ต้นแตงของเรานี่แข็งแรง ติดเร็วติดง่ายนะครับ
เปิดตูดแตงโมอย่างนี้นะ
<laughs>
เปิดตูดอย่างนี้แตงโม
แค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ